วันนี้จะมา Review App ตรวจหวยของ iPhone นะครับ เป็นแอปตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบ real time ของคนไทยนะครับ เป็น app free ไม่เสียตังค์นะครับ อันนี้เป็น แอปพลิเคชัน ของ iPhone นะครับ ตัวนี้คือหน้าตาของแอปนะครับ ก็จะตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด เท่านี้นะครับ งวดวันที่เท่านี้ ปีเท่านี้นะครับ ก็จะบอกรางวัลที่ 1 ออกอะไรนะครับ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวออกอะไรครับ ทีนี้เราสามารถพิมพ์ การตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ นี่ครับ พิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะออกมานะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ก็คือการตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็จะบอกว่ารางวัลที่ 1 ออกอะไร ได้รางวัลละเท่าไหร่นะครับรางวัลที่ 1รางวัลที่ 2รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับ 3 ตัวนะครับ รางวัลข้างเคียงออกอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดนะครับ ก็จะบอกไว้ครับ ส่วนอันสุดท้ายนี่ครับ ก็จะเป็น ผลตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับ ก็ย้อนได้ถึง 5 ปีนะครับ ตั้งแต่ปีนี้ก็อีก 5 ปีย้อนหลังไปนะครับ ก็พิมพ์คำว่าตรวจ หวยนะครับที่ App Store นะครับ ก็เจอนะครับ